สวัสดีครับ อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ไลท์ Lighzen วันนี้ผมมีมังฮวาเรื่องหนึ่งจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้มาอ่านกันนะครับ เรื่อง Existence มันจะเป็นมังฮวาแนวกลับไปเกิดใหม่ ฮะ ไปเกิดใหม่อีกแล้วเหรอพล็อตแบบเนี้ยมันน่าเบื่อจริงๆ ใจเย็นก่อนครับทุกคน ฟังก่อน มันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นนะครับ เรื่องเนี้ย เนื้อเรื่องอ่ะคนเขียนเขาวางบทไว้ค่อนข้างจะน่าสนใจเลย แต่มันจะไปติดอยู่ตรงช่วงต้นเนี่ยแหละครับ มันค่อนข้างจะเกริ่นยาวไปหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆอะนะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอามาสปอยให้ฟังในช่วงแรก เพื่อให้ทุกคนฟังผมจบอะแล้วก็ไปอ่านต่อได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย เปิดเรื่องมาเลยนะครับ ตัวเอกอะเขาจะเล่าว่าเขาอะเป็นปลา ใช่ครับ เป็นปลา ปลาทั่วไปเนี่ยแหละครับ แล้วต่อมาเขาจะเป็นนกอินทรี แล้วต่อมาอีกนะครับ เขาจะเป็นมด และต่อมาอีกทีเนี่ย อันนี้จะ epic หน่อย เขาจะเป็นไดโนเสาร์คอยาว ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเป็นพันธุ์อะไร ทีเนี้ยผมว่าทุกคนน่ะ น่าจะเริ่มเดาออกแล้วใช่ไหมครับ ว่าตัวเอกอ่ะ มันกลับชาติมาเกิด กลายเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วเกิดเสร็จเนี่ย แล้วก็ตายวนๆอยู่แบบเนี้ย มาเป็นเวลาแสนนานหลายล้านปีแล้วครับ จนมาในชาตินี้นะครับ เขาได้เกิดมาเป็นช้าง ไม่นานนะครับ เขาก็โดนพวกมนุษย์เนี่ยยิงตาย แล้วก็แถมตัดเอางาไปด้วย ตัวเอกของเรานะครับ เขาจะมีความทรงจำจากชาติก่อนๆที่เขาตายไป ครั้งที่โดนสัตว์ด้วยกันเนี่ยฆ่าทิ้ง เขายอมรับได้นะครับ เพราะเขาถือว่ามันเป็นห่วงโซ่อาหาร แต่หลายๆครั้งที่เขาเกิดมาเป็นสัตว์เนี่ย เขาจะโดนมนุษย์เนี่ยล่าเพราะความสนุก มันเลยทำให้ตัวเอกของเรานะครับ เริ่มมีความแค้นกับเผ่าพันธุ์มนุษย์มากขึ้น จบ ยังสิ มันเพิ่งเริ่มต่างหากครับ ต่อมานะครับ ตัวเอกของเราเนี่ย เขาจะได้ไปเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วในชาตินี้ โดยเขาจะอยู่กับแม่สองคนนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกไป ตัวเอกของเราอะครับ ในชาตินี้ เขาจะชื่อว่าลีจาอินนะครับ เรื่องมันก็จะตัดมาที่แม่ของตัวเอกนะครับ เขาจะพาตัวเอกไปหาหมอ คนที่เป็นแม่นะครับ เขาก็สงสัยว่าทำไมลูกของเขาอ่ะ ดันไม่ยอมพูดสักที และอายุเนี่ยก็เริ่มเยอะแล้ว คุณหมอเขาเลยพูดว่าลูกของคุณน่ะ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับทางร่างกายหรอกครับ แต่น่าจะเป็นปัญหาทางจิตแทน คนเป็นแม่เขาก็ของขึ้นเลยเลยครับ อ้าวไอหมอ ทำไมพูดแบบนี้วะ จะบอกก่อนนะครับว่าตัวเอกของเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไรนะครับ มันแค่ไม่อยากพูดแค่นั้นเอง ต่อไปผมจะขอไม่เล่าประวัติแม่ของตัวเอกนะครับ เพราะมันไม่ค่อยจะสำคัญกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ เพียงแต่คนที่เป็นแม่อะครับ เขาใช้ชีวิตค่อนข้างจะลำบากกันสองคนเลยครับ เพราะตัวสามีก็ตายลงไป แถมตัวเองเนี่ยก็ต้องกระเตงลูกไปขายของด้วย แต่แม่ของตัวเอกนะครับ เขาจะรักตัวเอกมากๆ ตัดมาที่ตอนกลางคืนนะครับ ตัวเอกเนี่ยมันจะโผล่มาเจอคนคนหนึ่งที่กำลังโดนไล่กระทืบอยู่ แล้วก็โดนกล่าวหาว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์ แล้วมันก็ดันอยากจะยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาด้วยนะครับ มันก็เลยใช้พลังเนี่ยช่วยคนที่โดนกระทืบนั้นเอาไว้ จนอีกฝั่งนะครับ หมอบกระแตตุ๋ยไปเลย แต่ยังไงไม่รู้ไอ้หลังจากนั้นน่ะ ไอ้คนที่โดนกระทืบ มันดันเอาปืนยิงใส่ตัวเอกเฉยเลย อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมจำไอ้คนนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวต่อไปมันจะมีบท แต่ตัวเอกของเรานะครับที่โดนยิงเขากลับไม่ตายครับ เพราะเขาอ่ะมี skill ฟื้นฟูตัวเองของปลิงทะเลอยู่ คือตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ปลิงทะเลเนี่ยเรื่องจริงคือมันโดนยิงแล้วไม่ตายเหรอ หรือว่ามันมีการฟื้นฟูอะไรที่มากกว่าคนอื่น คือถ้าใครมีความรู้ตรงนี้นะครับ สามารถพิมพ์บอกผมได้เลย เรื่องสายวิทย์เนี่ยผมไม่ทราบจริงๆ แล้วต่อมานะครับตัวเอกเนี่ยเขาจะเดินโซซัสโซเซเข้าไปในป่า แม่ของตัวเอกอ่ะเขาจะออกตามหาสี่วันสี่คืนเลย และสุดท้ายเขาก็ได้มาเจอกัน เลยทำให้ตัวเอกของเราอ่ะเขาได้สัมผัสความรักแบบมนุษย์เป็นครั้งแรก และได้พูดคำว่าผมรักแม่ครับ ออกมาจากปาก ทั้งสองคนนะครับเขาเลยได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขด้วยกัน โดยที่เขาไม่รู้เลยนะครับว่าต่อไปมันกำลังจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น ต่อมานะครับแม่ของตัวเอกอ่ะเขาจะป่วย และไอ้ตำรวจอ่ะที่มันเคยมีบท มันจะตามมาเอาคืนไอ้ตัวเอก ที่เคยไปกระทืบมันเอาไว้นะครับ ตรงเนี้ยผมจะขอไปไวๆหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะกระทืบกันอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ไอ้ตำรวจนะครับ มันจัดการขู่ตัวเอกว่ามันน่ะได้จับตัวแม่ของเขาเอาไว้ พระเอกอะครับ มันเลยจัดการวิ่งสี่คูณร้อยเพื่อกลับไปช่วยแม่ของตัวเอง พอไปถึงนะครับ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ปะทะร่างกายกันเกิดขึ้น สู้กันไปกันมาจนไอ้ตำรวจเนี่ย มันได้ยิงปืนดับชีวิตแม่ของตัวเอกลงไปครับ มันเลยเป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเอกเนี่ยของเราเสียใจเป็นอย่างมาก และคิดที่จะล้างบางมนุษย์จนหมดสิ้น ตอนเล่านะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะงง แล้วก็คิดว่าเรื่องแค่นี้เองเหรอ ถึงขนาดต้องล้างบางมนุษย์จนหมด แค่เชือดไอ้ตำรวจนั่นก็พอมั้ง คือตัวเอกของเราอะครับ เขาเกิดมาหลายชาติมาก แล้วเขาเห็นสิ่งไม่ดีต่างๆ ที่มนุษย์ได้ทำเอาไว้ และพอมาเจอกับตัวเองรอบเนี้ยก็เลยบวกความแค้นใส่เข้าไปเพิ่มด้วย เอาจริงนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆน่ะ ลองแวะเข้าไปอ่านดู แล้วจะได้เข้าใจความรู้สึกของตัวเอกนะครับ เพียงแต่เรื่องอ่ะมันค่อนข้างจะยืดเท่านั้นเองในช่วงตอนต้นๆ บางคนน่ะมันอาจจะเบื่อได้ ผมเลยมาสปอยคร่าวๆให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวผมมาจะพิมพ์ชื่อเรื่องไว้ตรง description ให้นะครับ เผื่อใครสนใจอ่ะลองเอาไปหาดูกันได้ ตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าตอนแล้ว แต่ตอนที่ผมเล่านะครับ มันน่าจะตอนสักตอนที่ประมาณ ศูนย์ถึงหก ได้เนี่ยแหละ ซึ่งตอนช่วงเนี้ยคือมันจะยืดมากเลย แต่ถ้าฟังผมแล้วไปอ่านต่อเลยอ่ะ ผมว่าก็น่าจะเข้าใจอยู่ สำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ